ในเดือนพฤศจิกายน 2564 คณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียง ได้ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ทางการเกษตรที่ประสบอุทกภัย ซึ่งอำเภอภูเวียงมีพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยหรือน้ำท่วมที่ใน 6 ตำบล มีพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายกว่า 600 ไร่ และมีเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ รวมกว่า 100 ราย ซึ่งคณะเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่สำรวจทั้ง 6 ตำบลได้แก่ ตำบลหว้าทอง ตำบลกุดขอนแก่น ตำบลนาหว้า ตำบลหนองกุงเซิน ตำบลภูเวียง และตำบลดินดำ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือสำรวจอยู่ในพื้นที่ของตำบลดินดำอำเภอภูเวียงนะคะ พร้อมกับคณะกรรมการตรวจสอบระดับหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็ ท่านผู้ช่วยนะคะ ลงที่ซึ่ง มีเกษตรกร ได้รับความเสียหายนะคะ จาก พายุลูกนี้นะคะ ก็คือพื้นที่ประมาณ หลาย กี่ไร่เนี่ยประมาณ 30-40 ไร่นะคะ แต่ว่าเกษตรกรที่อยู่ตำบลดินดำได้รับผลกระทบอยู่ที่ประมาณ10 กว่ารายค่ะ นะคะ นี่คือสภาพ ที่ได้รับผลกระทบ
การสำรวจในครั้งนี้ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียง ได้เก็บรวบรวมข้อมูลความเสียหายส่งไปเพื่อพิจารณาขอความช่วยเหลือ โดยนำเสนอต่อที่ประชุมกชพอ.อำเภอภูเวียง ที่มีนายชัชวาลก้านจักรนายอำเภอภูเวียงพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นคณะกรรมการ พิจารณาเห็นชอบในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกร ซึ่งจากการประชุมคณะกรรมการได้มีมติให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบทุกรายตามขั้นตอนและมาตรการช่วยเหลือต่อไป